สวัสดีครับ
พบกับต้นข้าวแอนด์เดอะแก๊งค์โชว์
ช่อง แกงโชว์
เย้วันนี้จะมาทำอะไรกันจ๊ะ
เล่นเก้าอี้ดนตรี
และเก้าอี้ดนตรี
เต้ โอโอเค ไปเล่นกันเลยไหม ไปเลย รู้กติกากันแล้วยัง
ยัง
กติกาก็คือ จะเปิดเพลงใช่ไหม เปิดเพลงแล้วก็ให้เออเดินวนรอบแล้วต้องเต้นด้วยนะ ใครไม่เต้นคัดออก
ได้แบบนี้
เต้นยังไงก็ได้แล้วก็ เออ แล้วก็พอเพลงหยุดก็นั่ง แยกกันนั่งเลยนะ เออ เดี๋ยวคัดออกทีละคน โอเค
ตอนนี้เรามีคนห้าคนแล้วมีเก้าอี้สี่ตัว
ใช่เก้าอี้สี่ใช่ ต้องคัดก่อนตาละ
ถ้าใครนั่งไม่ทันก็ออก
ใช่ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยนะ ฟังเพลงด้วยนะ
ทำไม
เอาไปวนรอบ
ไปเลย
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
มาเต้นด้วยนะ
ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้า
นะ อ้าวโอเค แพ้ออกนะจ๊ะ ไม่เป็นไรอ่ะ
แจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
นายอ้าวไม่เอาออก เอาโหโหใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะ เอาไปไป
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมัน
อ่าเอาเหลือตัวเดียวแล้วจ้า
ออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด
เอาไปไป
มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
โอ้
ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าว วมันฆ่าควาย
ต้นข้าวแพ้และเชิญออกไปค่ะ ไปใส่ชนะค่ะ คุณครูใจร้ายชนะนะคะ อ่ะเอาอีกครั้งหนึ่งเหรอ เอาไปเอาไปเอาไปไปอีกรอบหนึ่งแล้ว
เอาเมาคีล่าสัตว์เด่นไง
เออเอานก
คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่า
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
เย้เอากับเพื่อนเลยวันนี้อ่ะโอเคเอาก็
สัตว์เมาคีล่าสัตว์
ไปไป
ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
อ้าว นู่นนู่นนู่น เอาออกหนึ่งเอาออกหนึ่ง อีกแล้วอ่ะเหมือนเหลือยิ้มกับพลอยใส่อีกแล้วอ่ะเหมือนเดิมเลยอ่ะเหมือนเดิมเลยอ่ะ ไปไปจ้าเด็กๆไปนั่งจ้า
มันหลินแดงอยู่แล้ว
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมด
ใคร
ไปนั่งดูเต้น
อ่ะยิ้มนั่งก่อนเมื่อกี้ไม่เห็นยิ้มนั่งก่อนอ่ะ อ้าวโอเคใครชนะคราวนี้ยิ้มชนะ
ตอนนี้ก็จบคลิปแล้วครับอย่าลืม
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครชนะ
เสมอ
ตาแรกเสมอกันใช่ไหมตาแรกพลอยใสชนะ แล้วตาสองพี่ยิ้มชนะเออเสมอกัน
เดี๋ยวอี พีสองมาตัดสิน
อ๋อมี อี พี สองด้วยเหรอ โอเคอ่ะจบคลิปจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe ให้พวกเรานะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย